สวัสดีครับผมน็อตจากช่อง Not Present ครับวันนี้ครับเราจะมาพูดในคำนิยามของคำว่าขิงนะครับซึ่งการขิงเนี่ยนะครับก็คือการอวดการโชว์ก็จะมีอยู่ในทุกวงการนี่แหละแต่ว่าวงการไรเดอร์เนี่ยก็จะเห็นอยู่เป็นประจำจนถึงปัจจุบันนี้และพี่น็อตเชื่อว่านะครับหัวค่ำในวันนี้ก็จะมีเช่นเดียวกันคือการเอารายได้เอายอดที่เราวิ่งงานมาได้หรือว่าจำนวนงานหรือว่าจำนวนที่ได้รับ incentive เอามาอวดเอามาโชว์กันในกลุ่มต่างๆจริงๆแล้วขิงเนี่ยมันเป็นพืชล้มลุกที่มีเหง้าอยู่ในดินนะครับแล้วก็มีลักษณะเป็นสีน้ำตาลแกมเหลืองผสมกันนะครับแล้วก็ให้คุณสมบัติที่ดีเมื่อใครที่รับประทานขิงอยู่บ่อยๆเนี่ยจะช่วยให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงที่อุดมไปด้วยโปรตีนไขมันคาร์โบไฮเดรตนะครับแล้วก็วิตามิน เอ ขิงก็เป็นประมาณนี้คือพืชชนิดหนึ่งแต่มีคนนะครับเอามาเล่นคำผวนนะครับก็คือขิงจากเดิมนะครับมันมาจากคำว่าสุยมึงอย่ามาสุยว่ะอะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับซึ่งสุยเนี่ยเขาก็ผวนมาอีกว่าสุยขี้ขิงนะครับสิงขี้คุยก็คือเหมือนเป็นคนขี้โม้ขี้อวดแบบนี้เป็นต้นนะครับและต่อมาเนี่ยมันก็พัฒนามานะครับเป็นคำว่าขิงสั้นๆก็แปลว่าขี้อวดขี้คุยเหมือนเดิมนี่แหละครับไรเดอร์เนี่ยเป็นอาชีพที่ทำงานคนเดียวขับรถอยู่คนเดียวเวลาไปเจออะไรก็จะไปเจอคนเดียวนะครับมันไม่มีเพื่อนร่วมงานนะครับที่เกาะติดกันไปทุกสถานการณ์เหมือนกับอาชีพอื่นๆแน่นอนครับว่าบางครั้งนะครับเราอาจจะรู้สึกไปเองว่าเราเป็นคนที่ได้รายได้มากกว่าคนอื่นหรือว่ารายได้เนี้ยโอ้โหมันเยอะเว้ยนะครับเราก็จะเอารายได้ในส่วนนี้เข้าไปโชว์ไปอวดกันในสื่อโซเชียลต่างๆในช่วงเวลาประมาณหัวค่ำของทุกๆวันที่วิ่งงานจบเป็นอย่างนี้อยู่ประจำจนถึงวันนี้พี่น็อตก็เชื่อว่าน่าจะมีทุกคนรู้หรือไม่ครับว่ามันก็จะมีคนที่วิ่งงานนะครับแล้วได้เยอะแบบนี้ทุกวันด้วยแต่ว่าไม่ได้เอามาลงเอามาโชว์เอามาอวดในสื่อกันพี่น็อตเชื่อว่ามีคนที่ได้เยอะแบบนี้ถ้าไม่ขอดูเขาไม่ให้ดูอย่างแน่นอนคนพวกนี้ได้ไปอยู่เป็นประจำแล้วก็ไม่มีการโชว์ใดๆทั้งสิ้นส่วนไอ้คนที่นานๆทีได้ทีหรือว่าไม่เคยได้เลยพอเมื่อได้มาแล้วนะครับก็เกิดความภาคภูมิใจว่าโอ้โห เฮ้ยทำไมกูเก่งอย่างนี้วะอยากจะเอามาโชว์เหลือเกินอยากจะแคปเอามาลงเหลือเกินเอ้ยขอลงหน่อยแล้วกันนะครับพอลงไปแล้วปุ๊บเนี่ยนะครับก็จะมีวลีหนึ่งคือวลีที่บอกว่าเป็นการสร้างแรงบันดาลใจนะเพื่อให้ตัวเองสามารถอวดหรือโชว์ในจุดนั้นได้เฮ้ยโอ้โหพี่น็อตพี่น็อตเป็นคนที่มองโลกแบบด้านลบเกินไปหรือเปล่าพี่น็อตอยากบอกอย่างนี้นะครับว่าพี่น็อตเนี่ยจะพยายามคิดอะไรที่มันอยู่ในความพอดี นะครับ ซึ่งการที่โชว์ยอดอวดยอดกันเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ไม่ผิด แต่ว่าเอามาลงทุกวันเนี่ยมันก็น่าเบื่อเหมือนกัน ในการโชว์ยอดเนี่ยนะครับพี่น็อตจะเล่าให้ฟังอย่างนี้ว่ายุคที่ เอ ไอ เป็นคนกำหนดโชคชะตาเนี่ยการจ่ายงานของพวกเรานะครับเราได้งานไม่เท่ากัน ทั้งๆที่เวลาและสถานที่ในการรอเหมือนกัน พี่น็อตยกตัวอย่างนะนะครับและพี่น็อตเชื่อว่าคนที่วิ่งงานทุกคนรู้ดีอยู่แล้วว่าควรจะไปรองานที่ไหน รู้เทคนิคขั้นตอนในการทำงานทุกคน แต่ว่า เอ ไอ เป็นคนกำหนดโชคชะตาไงมันก็ทำให้เราเนี่ยได้งานไม่เท่ากัน พอได้งานไม่เท่ากัน ไอ้คนนั้นได้มากมันก็ยิงงานให้อยู่แล้วแหละ บางครั้งนอกรอบไปแล้ว สามถึงสี่ รอบ ก็เป็นเรื่องปกติ ส่วนไอ้คนที่นั่งอยู่เฉยๆ นั่งรองานก็ทำหน้าที่สังเคราะห์แสงไป นะครับ เรียกว่าบางทีอาจจะมีงานมาบ้างแต่น้อยอะพอรายได้มันไม่เท่ากันนะครับ แต่จำนวนชั่วโมงในการทำงานนะครับ หรือความตั้งใจในการทำงานมันมีเท่ากันเนี่ย พอเวลาที่มีคนเอามาขิงเนี่ย มันก็จะทำให้มีเหรียญสองด้านเสมอ ก็คือแน่นอนครับ ในส่วนที่เขาชื่นชมคุณนะครับ เขาก็จะบอกว่าคุณเก่ง โอ้โห ขยันจังเลยนะครับ แต่คนที่เขาทุ่มเทเหมือนกับคุณ แต่ไม่ได้เท่ากับคุณ พูดง่ายๆ มันรู้สึกน้อยใจแล้วก็รู้สึกเซ็งนะครับ เอ้า มันก็ออกเวลาเดียวกัน มันก็ไปรอที่ใกล้เคียงกัน ทำไมมันไม่ได้เหมือนกันวะนะครับ มันก็จะเกิดคำถามในใจแบบนี้นะครับสำหรับคนที่เห็นคนอื่นโชว์ยอดหรือว่าเอายอดมาขิงกันนั่นเอง ซึ่งพี่น็อตคิดว่าคนที่เขาชอบขิงหรือว่าเอารายได้มาโชว์มาอวดเนี่ยนะครับเขาเป็นคนที่ชอบ เรียกว่าชอบให้คนอื่นมาชื่นชม ชอบให้คนอื่นมา อายอมรับนะครับ อยากมีตัวตนนะครับ อยากให้ทุกคนชมว่าเก่งอะไรประมาณนี้ แต่หารู้ไหมว่านะครับ มันอาจจะมีคนที่เก่งมากกว่าเราก็ได้ เพราะว่าไรเดอร์เป็นอาชีพที่ทำงานคนเดียวนะครับ คนที่ได้มากก็อาจจะไม่โชว์นะครับ คนที่นานๆทีได้ทีก็โชว์อย่างนี้อยู่ล่ำไปนะครับ แบบนี้เป็นต้น ผัดกันโชว์ ผัดกันอะไรแบบนี้ไม่ใช่เรื่องที่ผิดครับ แต่ว่า มันไม่ได้สร้างแรงบันดาลใจให้กับใคร พี่น็อตคิดว่ามันทำได้ครับ แต่ว่ามันควรที่จะอยู่ในคำว่าพอดี เคยไหมครับทุกคนเวลาที่ติดไฟแดงนะครับ จอดรถอยู่นะครับ รอไฟเขียวนะครับ ขี่มาเทียบแล้ว สักพักบอก วันนี้ผมวิ่งได้ หนึ่งพัน แล้ว ทั้งๆที่เราก็ไม่ได้รู้จักกัน ทั้งๆที่เราก็ไม่ได้ไปถามเขา อยู่ดีๆมาบอกเฉยเลยว่าตัวเองได้พันหนึ่ง เคยไหมครับ เวลาที่ไปรอที่ร้านอาหาร ไปนั่งรออยู่ดีๆ เราก็ใจจดใจจ่อว่า เอ้ย เมื่อไหร่จะทำเสร็จวะ อยู่ดีๆก็เดินมาซะอย่างนั้น ออกกี่โมงครับ ได้เท่าไหร่แล้ว นะครับ เราก็บอก โอ้โหพี่ ผมออกตัวแรกเองครับ ยังไม่ได้เลย เพิ่งงานนี้ตัวแรกครับพี่ ตอบกลับมา โหพี่ สี่ร้อยแล้ว เวลาที่จอดรถอยู่ด้วยกันนะครับรองานอยู่ด้วยกันในพื้นที่เดียวกันไม่ได้รู้จักกันอะไรเลยครับแต่ก็จอดรอด้วยกันไม่ได้หันมองด้วยอยู่ดีๆก็มาสะกิดสะกิดเพื่อให้ไปคุยพอคุยแล้วก็ถามว่าออกมากี่โมงล่ะนะครับเราก็บอกไปว่าออกมาประมาณเอ่อแปดโมงครับพี่โอ้ นี่ผมออกมาสิบโมงผมได้สี่ร้อยแล้ว แบบนี้เป็นต้นนะครับคนพวกนี้ต้องการการยอมรับจากสังคมต้องการการมีตัวตนและก็ต้องการให้ทุกคนชมว่าตัวเองเก่งนะครับแล้วก็จะมีอยู่เยอะในสื่อโซเชียลในช่วงเวลาหัวค่ำนะครับทุกกลุ่มอย่างนี้เสมอไปนะครับพี่น็อตแนะนำว่านะครับคนที่โชว์แบบนี้นะครับมันไม่ได้ผิดอะไรแต่นะครับเราก็ต้องเกรงใจคนที่ได้น้อยด้วยนะครับเพื่อนร่วมอาชีพก็ยังมีบางคนที่เขาได้น้อยทั้งๆที่เขาก็ทุ่มเทเหมือนกับเรานะครับจำนวนในชั่วโมงในการทำงานบางครั้งอาจจะมากมากกว่าเราด้วยซ้ำนะครับและพี่น็อตก็เชื่อว่าเขารู้หลักการในการทำงานเหมือนกับเราแหละแต่ว่า เอ ไอ มันกำหนดโชคชะตาโชว์แล้วนะครับมันได้ประโยชน์แค่ตัวเองก็ไม่โชว์แต่ถ้าโชว์แล้วบอกทริคเทคนิครายละเอียดนี่ครับผมผมวิ่งได้พันหนึ่งง่ายๆครับผมไปรอรับงานในเมืองผมวิ่งโซนในเมืองแนะนำบอกรายละเอียดว่ารองานตรงไหนรับงานตรงไหนทริคเทคนิควิธีการวิ่งงานในแต่ละวันเป็นอย่างไรพักตอนไหนอะไรยังไงแบบนี้ครับมันจะมีคุณค่าสำหรับการขิง นะครับเพราะฉะนั้นนะครับใครที่กำลังเป็นแบบนี้อยู่เลิกได้ก็เลิกซะนะนะครับและส่วนตัวพี่น็อตถามว่าพี่น็อตเคยเป็นปะยอมรับเลยครับเต็มหัวอกว่าเคยเป็นครับเออแต่ตอนนี้เลิกแล้วแล้วก็รู้สึกกลับมาคิดทบทวนว่าเฮ้ยแต่ก่อนกูทำลงไปเพื่ออะไรวะ เออต้องมีการแบบแคปหน้าจอเอาไปอวดเพื่อนกัน ทำไปเพื่ออะไรมันก็ไม่ได้อะไรเอาไปโชว์คนในครอบครัวยังจะดีเสียกว่านะครับเขาจะได้รู้ว่าเออวันนี้นะครับได้มาพันหนึ่งแล้วใช่ไหมอ่าโอเคเตรียมตัวซื้อแฟบเตรียมตัวซื้อข้าวสารนะสำหรับวันนี้พี่น็อตก็เลยเหมือนเป็นการพูดคุยกันแล้วกันนะครับคอมเมนต์กันหน่อยนะครับว่าเออสำหรับเรื่องการขิงเนี่ยมันมีประโยชน์อย่างไรล่ะนะครับแล้วมันดีไหมมันดียังไงนะครับหรือว่ามันไม่ดีมันไม่ดียังไงก็คอมเมนต์ไว้ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้ได้นะครับแต่ถ้าส่วนตัวของพี่น็อตพี่น็อตคิดว่านะครับถ้าขิงแล้วพี่น็อตรู้สึกสงสารคนที่ได้น้อยนะครับถ้าเป็นตัวพี่น็อตเองในปัจจุบันนี้ก็จะไม่ขิงก็จะไม่เลือกทำแบบนี้นะครับเพราะว่ามันมีเพื่อนร่วมอาชีพอีกหลายคนที่ทุ่มเทและพยายามเหมือนกับเราแต่เขาอาจจะไม่ได้เท่าเราเนี่ยเราก็ต้องเป็นกำลังใจให้เขาบอกทริคเทคนิคบอกรายละเอียดแก่เขามันจะมีประโยชน์สำหรับเขามากกว่าเสียอีกนะครับแล้วมันดูน่าเคารพมันดูน่าศรัทธานะครับที่เอารายละเอียดเอาข้อมูลดีๆนะครับมาบอกกับคนอื่นแบบนี้จะดีเสียกว่านะครับสำหรับวันนี้ครับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe ให้กับพี่น็อตด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับวันนี้สวัสดีครับ